ลูกค้าใช้เวลานาน ถ้าคุณอยากได้เปรียบคุณต้องเข้าถึงลูกค้าได้ก่อน ไปเจอลูกค้าตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มคิดครับ ไม่ใช่เจอตอนที่ลูกค้าตัดสินใจแล้ว ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยใครๆก็รู้แล้วทำยังไง
แต่แพลตฟอร์มเนี่ยมันจะสัมฤทธิ์ผลหรือไม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางธนาคารเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการและก็ลูกค้าเอง ถ้าเราเป็นห้างห้างหนึ่งนะครับแล้วทำยังไงผมจะดึงให้ลูกค้าเดินเข้ามาให้ได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่มันท้าทาย และเป็นสิ่งที่เราก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
จากปัญหาเหล่านี้แหละครับ Thanachart DRIVE จึงได้พัฒนาเครื่องมือที่ช่วยในการทำตลาดออนไลน์นั่นก็คือ DRIVE Connect Platform แพลตฟอร์มช่วยส่งเสริมการขายรถยนต์มือสองบนช่องทาง Facebook ผ่าน ห้า ฟีเจอร์หลักเลย ฟีเจอร์แรก Car Profile Management จัดการหน้าร้านและคลังสินค้าออนไลน์ ช่วยดีลเลอร์ที่ไม่มีเว็บไซต์เป็นของตัวเอง สามารถจะทำการตลาดออนไลน์ได้ด้วย ฟีเจอร์ที่ สอง One Click Cross Channel ถือเป็นระบบปฏิบัติการอัจฉริยะที่ให้ดีลเลอร์สามารถจะสร้างโฆษณาและยิงออกพร้อมกันได้หลากหลายช่องทาง เช่น Facebook และ Instagram ฟีเจอร์ที่ สาม Smart Ads Optimization การปรับโฆษณาอัตโนมัติด้วย เอ ไอ โดยที่ไม่จำเป็นต้องสร้างโฆษณาชุดใหม่ขึ้นมาอีก และไม่ต้องมานั่งเฝ้าปรับโฆษณาเองอีก ฟีเจอร์ที่ สี่ Lead Management ระบบจัดการหารายชื่อลูกค้าที่ครบวงจร ฟีเจอร์สุดท้าย Intelligent Dashboard เป็นการแสดงภาพรวมของแผนการโฆษณาออนไลน์ เพื่อให้คุณสามารถวางแผนการตลาดออนไลน์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
อันนี้เป็น ห้า ฟีเจอร์หลักที่วันนี้เนี่ย DRIVE Connect Platform เนี่ยช่วยให้ท่านเนี่ยสามารถทำธุรกิจรถยนต์มือสองบนช่องทางดิจิทัลเนี่ยได้จริงๆ ทั้งหมดนี้นะครับเราทำได้อยู่บนที่นี่ที่เดียวเลย และที่สำคัญคือมันฟรีครับ
DRIVE Connect Platform เปิดให้บริการเต็มรูปแบบแล้ววันนี้ เพียงคุณเข้าร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับสินเชื่อรถยนต์ ธนชาต DRIVE สามารถใช้งานได้ฟรีทันที ดีลเลอร์รถยนต์ที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับเจ้าหน้าที่ Thanachart DRIVE ที่ดูแลคุณอยู่ และทาง Inbox ของ Facebook Page Thanachart DRIVE สินเชื่อรถยนต์ธนชาต